สวัสดีครับพี่น้องฮอดงานแล้ว ชมฟรีสอดแจ้งมาเบิ่งเด้อแต่ว่าเดินบ่กว้างเลยพี่น้องเดินแคบๆนึงมาเด้อจ้าได้หยังกินข้าวพออุ้ยพี่น้องมื้อนี้ครัวเฮ็ดไข่ลูกเขยได้หยังกินข้าวจ้าเอามาคือซุ่มสิไปขายลูกโป่งเถอะ <laughs> มีกระเป๋าพายทั้งหลังพร้อมได้หยังกินจ้า
จักสิตั้งชื่อว่าจั่งใด
ไปหยังคือว่าซั่น
เกี๊ยมไข่
เอาไข่ลูกเขยมันตั้งหวานเขาต้องเฮ็ดหวาน
มันก็เป็นจังซี่ตัว
เออ
ขั้นสมเขาเกิดว่าต้มสมไข่ตัวพอ
เทิงหยาบ
เอา
เอา
ก็ไข่ทอดเนาะเขาไปทอดก่อน
ทั้งจมทั้งกินเงิน
เขาจะไปซ้อมแม่ครัวกันนะว่ายายหวึงจมปัจจุบันสิ
ต่อโลดแฮ่งบ่เงิดเบิ่งแหน่มันเป็นยางย้อยๆอยู่นี่
ฮะ
ว่ามันสิงคโปร์
ยางมันเป็นอันไข่เนาะ
มันเป็นตัวไหนไก่มันคือไข่ออกมาเป็นยางจั่งซี้
พี่น้องไข่อันไข่อันลูกเขยมาเป็นแนวนี้ล่ะ
จมนั่นจมนี่แล้วต่อจะกินบ่เป็น
เออบ่ได้ย่างซื้อหาแนวกินติมื้อนี้
กินแล้วกินข้าวกับก้อย
พู้นน่ะป๊า
ปล่อยไม่เห็นนั่น
ด
ก้อยงัวแซ่บแซ่บเลย
หัวหน้าซื้อสู่กิน
โอ้ยอ่อนซ้อน
เพื่อซื้อกินเมตรงซื้อกิน
หืมลูกฮักมาหับไปกินข้าวอยู่เรือน
โอ้ไม่ลูกหักเอาดีๆเอาดีๆให้เอาอีกทีหนึ่งลูกหักหรือผัว
บ่โอ้ ผัวฮัก
ลูกฮักมาจากประเทศอั่น
ลูกหักผู้หญิงหรือผู้ชาย
ออสเตรเลีย
ผู้ชายหรือผู้หญิง
บ่ คือบ่ห่อมาฝากแหน่บัดนี้
บ่เดี๋ยวถามสกอนผู้ชายหรือผู้หญิงหูหักเจ้า
ผู้หญิงมันมีหยังเกิดขึ้นบ่
เออ ผู้หญิงนี่ข่อยบ่สงสัยแต่ผู้ชายข่อยสิสงสัยแต่ที่
สะออนหลายเขาเจ้ารวย
บ่เพิ่นบ่เอามาฝากข้อยจักขีดสองขีดนะบ่
ข้อยก็อั่นซุมว่าสิฝากเจ้าข้อยเลยคั้นส้ม
อ๋อ
คั้นส้มข้อยเลยใส่กระปุกไว้ส่วนตัวท่ากินยามมันอั่น
เอาเพิ่นเอามาฝากข้อยเจ้าคือสิเอาเนื้อข้อยไปคั้นส้ม
บ่ได้ฝากให้เจ้า
โอ้บ่ฝากอิหยังคัน
อืม
ฝากให้หัวหน้า
ว้ายอ่อนซ้อนบ่สิ
เออบ่ได้ฝากให้ข้อยบ่ได้ฝากให้หัวหน้า
อืม
อันจิ้มมันอยู่แขวเจ้ามาก็ไปข้อยอ้อมก็ได้มาจักสิคาแขวอยู่ดอก
บ่ยบ่ยบ่ข้อยมันสิกล้าสละปานนั้น
ข่อยสิจงมาแต่อ้อมคือกัน
จักแล้วเนาะ
ความคิดแก้วอยู่นี่ก็จิ้มมันมาคั้นส้ม
กันหลายแม่เพิ่นกินน้ำเด้อบ่อยู่ข้าง
อืมบ่ให้ผู้ใดกินก็แล้วกันล่ะเพราะว่าส้มซุมนี้ส้มซุมจิ้มออกจากแก้วนี่เราบ่ทันผงชูรสยากเดะ
มันนัวแล้วบ่
เพราะคนเรานี่มันกินทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเผ็ดทั้งนัวทั้งเค็มทั้งจางหยัง
โอ
มาใส่กันพริกเกลือปลาแดกขี้ราดน้ำปลาผงชูรสเรากินหมดมันก็เลยเป็นรสชาติคำพอดีจิ้มออกมาน่ะคั้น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 คันบ่คั้นก็สิกินเลยก็บ่แม่นต้องว่าคั้น
้ โอ้ เออ โอ๊ยข้อยสิจื่อไว้บัดนี้คัน
แต่หมักไว้จักหน่อย
คันแม่นอั่นอันคันแม่นอั่นข้อยเห็นเจ้ากินข้าวกับส้มข้อยสิบ่กล้าซิมนำ ข้อยย้านเจ้ามาจากแก้วเจ้า
อย่าว่า
เออ
อันกินกับสมข่อยกินน้ำเจ้าหมู่บ้านนี่จะเอามาแต่ใส่
เออ
จิ้มออกจากแก้ว <laughs> จิ้มออกจากแขวค่ะเดี๋ยวซ้ำนั่นล่ะ
บัดนี้ข่อยเขากินข้าวน้ำเจ้าขันมองเสร็จเลย
เออ
มันเป็นหยังก็จิ้มเจ้าก็ได้
<laughs>
โอ้เดี๋ยวว่า
อ้าจิ้มเข้าแข้วโอ้จิ้มแข้วเข้าโอ๊ยจิ้มเอาเนี่ยออกจากแข้วไปคั้นส้มพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี่ข่อยกินข้าวน้ำเหล้าข่อยกินข้าวกับสมแมน
<laughs> ส้มนี่บ่ ส้มเนื้อนี่บ่
มื้อนี้บัดนี้ข่อยก็เลยหามาสู่เรากินขึ้นนี่เด้
โอ้ติหายกัน
หาให้กันเมื่อวานข่อยกินน้ำเหล้ามื้อนี้ข่อยก็เลยหามาสู่เรากิน
จังว่ามันเป็นหยังแต่ถ้ามันเป็นยางเหนื่อยเหนื่อยแค่นั้นเด้มันมันสิงคโปร์กับพ่อ คันว่าเจ้าส่วนเขามีตัวเหลียง
<laughs>
เอาเงิน
ตีอยู่ตีกินคักเฮ้ยข้อยมีต้มไก่อยู่เดะเจ้ากินบ่
อ่อนซ้อน
ข้อยมีต้มไก่
แต่ว่าธรรมดากับท่านอ่อนแล้วแต่ก็เข้าใจ
<laughs>
เป็นหยัง
แต่ว่าเป็นคนปึกเป็นคนรับการศึกษามาอยู่เด้ขอยจบวิชาบ้านเขียนเอกถูโทเรียบเด้
เขาชวนกินต้มไก่
นั่นล่ะ
ก็นั่นล่ะ
ด่าทางว่าหมองไหน
ดาทางความนั่นแหละเขากินลงไปก่อนที่ยางบ่ได้
ได้ว่า <laughs> เจ้าต้องว่าเจ้าอย่ามาทำร้ายข้อยทางอ้อมว่าจั่งซี้ตั่วเนาะบ่ได้ด่าทางอ้อมเดะว่าข้อยทำร้ายเจ้าทางอ้อม
ทางไรทำไรทางอ้อม
เออได้ต้มไก่เพิ่นต้มไก่มาฝากโอ๊ยเป็นตาแซ่บบ่หยัง
เดี๋ยวจะมาหักแข้งหักขาข่อยสักกัน
<laughs>
รถสอบวะเนี่ย
บ่แหล้วซ้อจั่งใด
แหนนี่เด้
เออรถซ้ออยู่แต่ว่ามัน
อาธนากร
บ่มีคนอยู่ทางใน
มาได้ซอ
บ่
เออเพิ่นไป
เดี๋ยว
หัวก็ขึ้นเครื่องแหม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเรียกวิญญาณนี่ดอก
ขึ้นหอดไปบุญ
โอ้ บ่ทันฮอดดอก น่าสิว่าทันฮอดเพิ่นเพิ่นไปอัด
ถึงลงทุก
อันรายการแล้วก็
อืม
บินกลับมา
แม่มันขึ้นเลยให้บอกมันเรียน
อืม
แต่มันก็ได้ให้มันผ่านจากนั้นไปก่อน
เออ
ว่าต้องให้มันผ่านจากนั้นขั้นบ่ผ่านจากนั้นไปหลินใส่มันบ่ได้ไปหลินใส่มันก็บ่คือ
ฉากสี่ เออแม่นเจ้าก็ต้องเล่นกับหัวหน้าอยู่แล้วล่ะฉากสี่
มันคนลักษณะเออเว้ากันแล้ว
เออ เอาจั่งซั้นเด้อครับพี่น้องขา
มันสิเศร้าก็เศร้า
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ถึงฮอดฉากนั้น